เอ้ยเดี๋ยว ราชวงศ์โมกุลทำไมมีภาษาอิสลามแล้วธงมันเปลี่ยนไปวะ ไอ้ รัฐอิสลามโมกุลให้เราเป็นอิสลามเหรอเอ้ยอิสลามต้องโอสลามอะลัยกุมเลย สลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุมเฮ้ยอิสลามไอ้ชุดเฮ้ย ชุดใหม่เหรอชุดใหม่เหรอไม่เคยเห็นเฮ้ย ไอ้โม่งไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้ยนี่มันโจรเฮ้ยนี่มันโจรอิสลามใจสุดเอาตรงนี้มีชุดเกราะด้วยนะเว้ยชอบเลยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแกงกะหรี่เหรอแกงกะหรี่เหรอเฮ้ยไอ้แกงกะหรี่ใจสุดเฮ้ยมาแล้วเหรอแกงกะหรี่มาแล้วเหรอเฮ้ยหลังจากคลิปที่แล้วนะเฮ้ยอันนี้มันแกงกะหรี่ปลอมคลิปที่แล้วเนี่ยผมไปขายแกงกะหรี่อ่ะอันนั้นแกงกะหรี่ของจริงอันนี้ของปลอมนอกนี่มันแกงกะหรี่ปลอมเฮ้ยแกงกะหรี่ของจริงอ่ะมันคือคลิปที่แล้วที่ผมไปขายแกงกะหรี่มาอะไรนี่แหละไอ้เหี้ยแกงกะหรี่คม แกงกะหรี่เข้าหัวไอ้เหี้ยขอโทษทีนะพอดีแกงกะหรี่พี่ไม่มีตานี่แกงกะหรี่ปลอมไม่เป็นไรเราจะไปขายแกงกะหรี่ปลอมอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวใครจะมาซื้อเปล่าเดี๋ยวดูที่ไปเดียเลยเฮียแต่งตัวโคตรโจรเลยเฮ้ยอิสลามอะลัยกุมอิสลามอะลัยกุม แกงกี่บาทโอ้ 1,000นี่พี่ขายแกงแพงน้องพี่ขายแกงแพงน้องอยากกินแกงกะหรี่ขอรับเอาได้เลยได้เลยเดี๋ยวขายให้เดี๋ยวขายให้จ่ายมาเลยจ่ายมาก่อนจ่ายมาก่อนจ่ายมาก่อนเฮ้ยให้มาแล้วให้มาแล้วเอาท่านบูบี้ครับครับน้อง เฮ้ย 2,000 บาท แบบนี้ ไอ้ ตายเลยแกงกะหรี่แกงกะหรี่ ไอ้เอาไปเอาไปน้องเอาไปยกมือเลยยกมือเลยยกมือเลยไอ้ว่ามา ยกมือเลยเอาแล้วอัลลอฮ์ส่งมาขายแกง อัลลอฮ์ส่งมาขายแกงใจสุดมีแกงพิเศษของอัลลอฮ์เอาบ่ของอัลลอฮ์เลยนะแกงอ่ะกินแล้วขึ้นสวรรค์เลยมาคือแกงของอัลลอฮ์นะซึ่งใครกินแล้วต้องได้ขึ้นสวรรค์ทุกคนนะเอาอ้าวมีคนเอามีคนเอาเอ้ย เอ้ยแกงของอัลเลาะห์แกงของอัลเลาะห์กินแล้วขึ้นสวรรค์ <laughs> ใจสุดเฮ้ยอันนี้มันแกงกะหรี่ปลอมน้องแกงกะหรี่ของจริงอ่ะอยู่นี่ เนี่ยแกงกะหรี่ของจริงอันนั้นแกงกะหรี่ปลอมน้อง น้อง <laughs> ไอ้แกงกะหรี่ของจริงอยู่นี่น้องเอ้ยให้ไปแล้วเสิร์ฟไปแล้วนั่นร้อนๆเลย เอ้าไปละหมาดที่สวรรค์ <laughs> ถวายแกงถวายแกงหลวงพ่อเดี๋ยวถวายแกงให้ หลวงพ่อเดี๋ยวผมถวายแกงให้หลวงพ่อ เอาละเอาละหลวงพ่อขออนุญาตข้างหลังเลย เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อมีปืนหลวงพ่อมีปืนไอ้หลวงพ่อพระปลอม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  เฮ้ยไอ้จัดการพระปลอมดิน้องจัดการพระปลอม ยิงมัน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  ยิงมันเอาจะมายิงพระแต่พระยิงซะก่อนนะ เฮ้ยไอ้ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละไอ้เอาลากหัวพระคมๆเลยพระปลอมเฮียเฮียยิงพระปลอมไม่บาปยิงพระปลอมไม่บาปนะน้องๆอะไรวะดวงจันทร์ไม่มีท้องฟ้าจี้สุดท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีคนจีบกันมีคนจีบกันมีคนจีบกันทุกคนมีคนจีบกันอ้าว โยมฆ่าพระแบบนะ จะมีบาปอีกแล้วมันเป็นไรวะ ก็อยากจะมีบาปอีกอ่ะเอ้ยเอาบาปมาดิขอบาปดิพี่ขอบาปดิน้องเอาบาปให้พี่หน่อยเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไรวะไอ้พระปลอมฮะ โดนแผลร้องแอเลยโดนแผลร้องแอโดนแผลร้องแอ ขออนุญาตดูคนจีบกันเลยเดี๋ยว ขออนุญาตดูคนจีบกันได้ไหมวะ เฮ้ยอะไรโอ้ยพระโอ้พระตรงนี้เหรอเฮ้ยมึงเห็นตีสุดไอ้เหี้ยพระปลอมพระปลอมยิงเลยน้องยิงเลยยิงพระปลอมเลยไหนวะไหนวะโอ้มันหลบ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  มันหลบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปโดนเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเนาะเอาเลยเนาะเอาเลยเนาะไอ้เหี้ยจะกำจัดพระปลอมเฮ้ยยอดเลย เหี้ยพระปลอมดูด้วยดูด้วยว่าพี่พวกเยอะนะนี่อินเดียมี4 คนเลยไอ้เหี้ยใครจะสู้ไม่ได้วะอ่ะ ฐานอโยปกป้องพระอัลลอฮ์บุกอัลลอฮ์บุกอะไรพระปลอมเดี๋ยวมันพระปลอมมัน พระปลอมมีปืนอย่าพระปลอมมีปืนเอาโดนยิงใจสุด เอาอโยยิงเหรออโยยิงเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นพระปลอมไอ้ยิงอะไร ไอ้เหี้ยโดนอโยยิงเลยไอ้อัลลอฮ์บุก เฮ้ยเป็นพระปลอมอ่ะทำไมต้องปกป้องด้วยวะเฮ้ยทำไมตอนพี่เป็นพระปลอมไม่มีใครมาปกป้องเลยอ่ะเฮ้ยไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมผมขอความยุติธรรม เดี๋ยว ใครละหมาดใครละหมาด ใครละหมาดวะไอ้นี่ละหมาดใครเปิดเพลงละหมาดวะไอ้ ไอ้ไม่ใช่อิสลามละหมาด ไม่ใช่อิสลามไม่ใช่อิสลามละหมาดแบบนี้ผิดกฎแบบนี้ผิดไม่ใช่อิสลามละหมาดได้ไงฮะ เฮ้ยไม่ใช่อโยมาละหมาดได้ไงแม่ระบาดแม่ระบาดตายไปตายไปเลยตายไปเลยเฮียเฮียนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละจุดหากินของ sniper เฮียเฮ้ยเฮ้ยบุราคาเลยมาดีมาดีมาดีไอ้ยพาอยู่บนนี้ได้ไงวะพาอยู่บนนี้ได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยขออนุญาตซุ่มยิงซุ่มยิงซุ่มยิงขออนุญาตเลื้อนขออนุญาตเลื้อน ไอ้โยนเลยโดนเลยเฮีย sniper sniper โจรใต้ sniper เฮ้ยเอ้ยเนี่ยไอโยอยู่ข้างล่างข้างล่างมันเปิดเพลงเปิดเพลงอยู่ได้เลยเดี๋ยวมึงโดนเฮ้ยเปิดเพลงละหมาดอยู่ปะวะ เดี๋ยวขอฟังหน่อยดิ อ้าว ละหมาดอะไรละหมาดอะไรเอาไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดนไม่โดนเอาไปไปไปไอ้ย่ามันเป็นละหมาดไม่ได้อัลเลาะห์ไม่ให้ละหมาดมันไม่ใช่คนอิสลามไม่ใช่อิสลามเอ้ยยิงไม่ได้เออ แดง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 แบบนี้อโยแน่นอนเฮ้ยไอ้ sniper sniper ไอ้เหี้ยยิงฟรียิงฟรียิงฟรี ขออย่ายิง อันนี้ใครว่าอโยอโย เฮ้ยพระปลอมนี่ไอ้พระปลอมเชี่ยพระปลอม เฮ้ยข้ามดิข้ามพระปลอมดิ ข้ามเลยน้องพระปลอม ไอ้เชี่ยกูต้องฟังเพลงละหมาดแบบนี้จริงดิ <laughs> เย้ละหมาดไม่พักไม่ผ่อนเลย ไหนวะพระปลอมไปไหนวะ เฮ้ยพระปลอมไปไหนแล้ววะ ใครทำอะไรใครทำอะไร ไอ้ดิ ไอ้ระบาดอะไรระบาดอะไร ไอ้ระบาดอยู่นั่นแหละเฮีย ยกมือขึ้นโยมไอ้เฮียพระปลอมอะไร ไอ้เฮีย ให้อาตมาถือบาตรดีๆไม่ชอบเอ้าก็ไปยิงก่อน <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูคลิปนะจำไม่ได้แล้วว่าใครเริ่มอะไรก่อนนะเดี๋ยวย้อนดูคลิปก็รู้ เอาละหลวงพ่อขออนุญาต
มึงไปยิงเขาก่อนไอ้กบหน้าส้นตีน
อ่ะยอมอ่ะดูดิจะทำอะไรดูดิขอดูหน่อยดิจะทำอะไรว่าเลยขออภัยขออภัย ขออภัย เหี้ย ไม่โดนหรอกอย่าวนมาดีวนดีวนไอ้โดนเลยสักโยมว่าไอ้พระเปาเอ้ยแต่ปืนหายไปไหนแล้ววะไอ้อย่าเสแสร้งเป็นพระดิอ้าวยิงพระมันบาปหนาโอ้ ขอโทษ ขออภัยพะยะค่ะขออภัยผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วไอ้เหี้ยพระเพิ่มหลวงพ่อเห็นว่าเองจะมีเคราะห์เฮ้ยมีเคราะห์อะไรวะตายเพราะของหนัก ของหนักคืออะไรครับเฮ้ยหมื่นเลยเหรอใส่บัตรไป10,000เลยเหรอ เฮ้ยของหนักคืออะไร อะไรของหนักวะหลวงพ่อบอกมิได้ อ้าวแล้วถ้าผมใส่บาตร <laughs> ไอ้นี่แม่หมื่นไม่หมื่นนึง เอาตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยเอ้ยไม่ตายเหรอ เอาไม่ตายเหรอ เอาของหนักเอานี่เหรอของหนัก <laughs> อัปเดต <laughs> อะไรวะ เอาเซิร์ฟรีเฉยเลยเอา ยอมก็ได้เอาไปสัก10,000เอาหน่อย10 ร้อยพันหมื่น อ่ะใส่บาตรใส่บาตรเอามาแล้วทำบุญทำบุญทำบุญใส่บาตรแล้ว หลวงพ่อจะให้พร เอา <laughs> เอาพรสลับไปเลยกู